มีสื่อประมาณเจ้า 2 เจ้าครับบอกว่าลิเวอร์พูลยังหวังสบโอกาสยังหวังลึกๆที่จะเซ็นอเล็กซานเดอร์อีซักในซัมเมอร์นี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับรวมไปถึงฟลอเรนเวียตบินถึงลิเวอร์พูลในวันนี้วงเล็บวันพฤหัสนะครับแล้วก็โปรแกรมสุดหินของลิเวอร์พูลครับเขาบอกว่า10นัดเนี่ยเทียบกับทีมอื่นลิเวอร์พูลหินที่สุดเป็นยังไงรวมไปถึงข่าวอื่นๆที่น่าสนใจสรุปข่าวลิเวอร์พูลวันนี้ครับประจำวันที่19มิถุนายนกับผมโค้ชแอคครับ ก่อนอื่นครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับนี่เลยนะครับ กับดักยุงตัวเทพนะครับจากทาง Control 66 นะครับ มาแล้วนะครับผู้สนับสนุนช่องโคตรแอ็คนะครับกลับมาแล้วในเดือนนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับกับดักยุงที่เป็นตัวเทพจากเกาหลีนะทางแบรนด์เนี่ยเขาส่งมาให้ผมใช้นะครับ Control 66 ใช้ที่บ้านผมนำไปเสียบหลังบ้านมาประมาณ10วันแล้วหลังบ้านยุงน้อยลงไปกว่า 90% อันนี้ผมสามารถ confirm ได้จากเมื่อก่อนเนี่ยเวลาตากผ้าหรือออกไปข้างนอกหลังบ้านเนี่ยยุงมันจะมาจากไหนไม่รู้เต็มไปหมดแต่ตอนนี้แทบไม่มีเลยครับ อันนี้ใช้งานได้เห็นผลจริงๆ ดีกว่าตามท้องตลาดกว่า5เท่าใช้งานได้ยาวกว่า5ปีเสียบปลั๊กไฟไว้ใช้ไว้เนี่ยเขาบอกว่าไฟเดือนละแค่10กว่าบาทเท่านั้นนะครับดังนั้นอันนี้คุ้มค่าตามราคานะครับแล้วที่สำคัญถ้าซื้อจากช่องโคตรแอ็คบอกว่า ทักไปซื้อเนี่ยบอกว่ามาจากช่องโคตรแอ็คเนี่ยได้รับเป็นโปรเวกด้าผลิตภัณฑ์กำจัดแมลงด้วยเป็นสเปรย์กระป๋องฉีดแมลงผสมน้ำฉีดก็ได้นะครับนี่เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนะว่า ฉีดปุ๊บฟึดเดียวแล้วก็สักพักหนึ่งแมลงก็จะตายหมดนะครับแล้วที่สำคัญปราศจากสารเคมีที่ เป็นพิษแก่ร่างกาย อันนี้จะเป็นข้อดีมากๆอันนี้แถมฟรีไปให้ด้วยเลยนะครับช่องทางการติดต่อก็ตามนี้เลยครับแอดไลน์แฟนเพจ Facebook สแกน QR Code ตามนี้ได้เลยนะครับ Control 66 หรือโทร 024089882 นะครับ แล้วก็รวมไปถึงพื้น Smart Mat ส่วนมันไม้ทนเป็นหินใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่อย่าลืม SPC Smart Mat ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับ โอเคครับมาเริ่มต้น โปรแกรมการแข่งขันเมื่อวานนี้อย่างที่บอกว่าบ่าย 3 ก็มีการประกาศโปรแกรมพรีเมียร์ลีกออกมาครบทุกทีมครบทุกนัด ของลิเวอร์พูลก็ตามภาพนี้เลยลองกดหยุดดูแคปภาพนี้ดูกันได้นะครับแต่หลายคนน่าจะเห็นแล้วล่ะ นัดประเดิมสนามวันที่15นะ15สิงหาคมเราเตะคืนศุกร์นะครับ เจอกับบอร์นมัธครับเล่นที่แอนฟิลด์ก่อนนัดแรกเจอบอร์นมัธนะ จากนั้นก็เจอนิวคาสเซิลเจออาร์เซนอลนะครับ แล้วก็ต่อด้วยเบอร์ลี่คริสตัลพาเลซเอเวอร์ตันแล้วก็คริสตัลพาเลซอันนี้คือประมาณสัก6นัดแรกทีนี้ เรามาดูภาพรวมกันหน่อยในนัดแรกเนี่ยจริงๆมันมีถ้าเอานัดแรกนะ แมนยูไนเต็ดเนี่ยเจอกับอาร์เซนอลอันนี้ถือว่ามีบิ๊กแมตช์ ประเดิมเปิดหัวพรีเมียร์ลีกซีซั่นใหม่ด้วย แต่ว่ามันมีการคำนวณให้จากพวกสื่อครับว่า ถ้าคุณนับ5นัดแรกใครโหดสุดอะไรแบบนี้6นัดแรกใครโหดสุด10นัดแรกใครโหดสุดเมื่อหารค่าเฉลี่ยของทีมอันดับทีมที่เจออะไรแบบนี้นะครับ ปรากฏว่าถ้าเพื่อนๆหา5นัดแรก 5นัดแรกเป็นแมนยูเลยครับ หนักที่สุด เฉลี่ยคะแนนอยู่ที่ 94.6% นะครับโดย Opta Analysis แมนยูไนเต็ดเจออาร์เซนอลนัดแรกนัด2เจอฟูลแลมนัด3เจอเบอร์ลี่นัด4เจอแมนซิตี้นัด5เจอเชลซีโอ้โหเรียกได้ว่าเจอทีมใหญ่ไป3จาก5นัดนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลเราก็ไม่เบาครับ ลิเวอร์พูลเราเจอบอร์นมัธครับ เจอนิวคาสเซิลเจออาร์เซนอล เบอร์ลี่แล้วก็เอเวอร์ตัน ก็อยู่ประมาณอันดับที่5ถือว่าก็หนักไม่หนักสุดก็จริงแต่ก็ถือว่าหนัก นะฮะส่วนโปรแกรมเบาๆเนี่ยกลายเป็นเชลซีครับในการเจอ5นัดแรกเชลซีเจอพวกพาเลซเวสต์แฮม ฟูลแลมเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็แมนยูไนเต็ด เห็นไหมแมนซิตี้ก็จะกลางๆอ่ะทีนี้ถ้าเราลองมาดูเป็น10นัดล่ะ opening 10 games นะครับ10นัดแรกบ้างเมื่อกี้5ถ้าเราข้ามมาเป็น10ล่ะ ถ้าดูจาก10กลายเป็นว่าถ้านับ10เนี่ยลิเวอร์พูลหนักสุด อ่ะนัดที่6เนี่ยเจอพาเลซนัดที่7เจอเชลซีนัดที่8เจอแมนยูนัดที่9เจอเบรนท์ฟอร์ดและนัดที่10เจอแอสตันวิลล่าคะแนนเฉลี่ยออกมาที่ 93.5 จาก Opta Analysis เป็นอันดับ1เลยครับส่วนถ้า10นัดเนี่ยแมนยูจากอันดับ1ในการเจอยากสุดมาเป็นอันดับ3ยากสุดก็แต่ก็พอๆกันนะดูจากคะแนนเรตติ้ง 93.5 กับ 93.2 เนี่ยมันก็พอกัน ส่วนถ้านับ10นัดเนี่ยแมนซิตี้ก็ยังอยู่กลางๆเหมือนเดิมครับและเชลซีก็ยังอยู่ล่างๆเหมือนเดิมครับเชลซี 91.5 ก็จะอยู่อันดับแบบโปรแกรมไม่หนักเท่าไหร่ แต่ แปลว่า10นัดแรกของเชลซีไม่หนัก แต่ถ้าอย่างนี้นะนั่นก็แปลว่า9นัดหลังของเชลซี ใช้คำนี้สิ นัดที่1ถึง10ของเชลซีเนี่ยไม่หนักมาก แต่นัดที่11ถึง19เนี่ยในครึ่งซีซั่นแรกเชลซีจะกลับมาหนัก อันนี้ก็จะทำให้เห็นภาพว่าถ้าเชลซีหวังเก็บแต้มเยอะๆเชลซีต้องเก็บแต้มในช่วง10นัดแรกให้ได้เยอะๆนะส่วนเราก็จะเจอกับบททดสอบครับ10นัดแรกของเราโปรแกรมหินมาก นะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะทีนี้เนี่ย มาดูกันที่ฟลอเรนเวียตนะครับ วันนี้ดีเดย์ครับเป็น big day สำหรับฟลอเรนเวียตนะครับฟลอเรนแพทเทนแบกหรือแม้กระทั่งสื่อกันก่อนนั้นนี้ก็บอกนะฮะแต่ว่าฟลอเรนแพทเทนแบกก็ย้ำครับว่าวันนี้เวียสจะบินมาถึงลิเวอร์พูลครับ จะ arrive today ครับ set to arrive ถึงลิเวอร์พูล today นะครับแล้วก็ จะทำการตรวจร่างกาย คาดว่าจะมีการตรวจร่างกายในวันพฤหัสบดีนี้แบบเบื้องต้นจะตรวจแบบเล็ก ตรวจ part แรกก่อนตรวจส่วนแรกเล็กน้อยไปก่อนและไปปิด ตรวจให้ครบทุกสิ่งทุกอย่างในวันศุกร์วันศุกร์ก็จะมีการตรวจร่างกายเสร็จสิ้นแล้วก็เซ็นสัญญาเป็นเปิดตัวเป็นนักเตะลิเวอร์พูลนะครับแต่ที่แน่ๆคือไอ้เรื่องการจะประกาศหรือว่าเปิดตัวในวันศุกร์เลยหรือเปล่าเนี่ยผมว่ายังไม่ชัวร์ 100% นะแต่ที่แน่ๆตรวจร่างกายให้เสร็จสิ้นอ่ะภายในวันศุกร์แน่ๆอาจจะไปเปิดวันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์ก็ได้ แล้วแต่ลิเวอร์พูลครับเพราะมันต้องมีขั้นตอนของการสัมภาษณ์ออกสื่อแล้วก็ไปตัดต่อรอนู่นนี่นั่นแล้วก็ออกอากาศนึกภาพออกใช่ไหม มันก็ต้องมีแบบนั้นแหละครับดังนั้นค่ำคืนนี้มาแน่ นะมาถึงลิเวอร์พูลแน่ๆนะฮะ วันพฤหัสบดี โซโบครับ ถูกสื่อสัมภาษณ์ครับสื่อในฮังการีแหละฮะสื่อในบ้านเกิดสัมภาษณ์ว่า เนี่ยฟลอเรนเวียตกำลังจะมาแล้วนะคุณรู้สึกกังวลไหมมันก็จะมีคำถามว่าคุณกังวลไหมกับการมาของฟลอเรนเวียต คุณคิดว่ามันจะยากขึ้นหรือเปล่ากับการแย่งตำแหน่งอะไรแบบนี้ โซโบตอบแบบนี้ครับ โซโบตอบว่า โซโบบอกว่าไม่ มันก็เขาไม่ได้กลัวไม่ผมไม่ได้กลัวการมาของฟลอเรนเวียสแต่แน่นอนสโมสรลิเวอร์พูลอ่ะเซ็นนักเตะระดับ ค่าตัวสัก150ล้านยูโรใช่ไหมตามข่าวคือเขาคงเสพข่าวมาเนาะว่า150ล้านยูโรแต่เขาคงไม่ได้เสพฝั่งอังกฤษว่ามันแค่136ล้านหรือว่า116ล้านปอนด์136ล้านยูโรคิดเป็นเงินปอนด์116ล้านปอนด์ เอาเป็นว่าเขา โซโบแกพูดว่า150ก็150ตามโซโบไปก่อน บอกเนี่ยเซ็นนักเตะราคาขนาดนี้มาเนี่ย มันก็มีมุมที่เรา สามารถจะเล่นร่วมกันได้นะคือที่แน่ๆคือเวียสคงไม่มานั่งสำรองก้นด้านแน่เวียสต้องมาเล่นหลักเยอะแน่แต่ผมก็รู้สึกว่าผมก็มีมุมที่จะเล่นร่วมกับเขาได้ จากนั้นพิธีกรก็พยายามถามว่าแล้วการมาของเวียสเนี่ย ถ้าพูดถึงตำแหน่งตรงกันในตำแหน่งเบอร์10เนี่ยจะทำให้คุณมีโอกาสการเล่นที่ยากขึ้นหรือเปล่า โซโบบอกว่าแน่นอน ท้ายที่สุดพวกคุณอาจจะพูดถูกก็ได้ว่า เวียสอาจจะมาแย่งตำแหน่งเบอร์10จากผมก็ได้ แต่ผมก็คิดว่าผมไม่ยอมแพ้ง่ายๆกับการแย่งตำแหน่งนี้ และผมก็รู้ว่าผมก็คิดว่าเวียสเนี่ย รู้ดีว่าการย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลที่เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ย มันไม่ใช่มาแล้วมาง่ายไม่ใช่มาปุ๊บปรับปุ๊บปรับง่ายมันก็ต้องใช้เวลาในการ ปรับตัวหรือใช้ความพยายามในการแย่งตำแหน่งเหมือนกัน ดังนั้นโซโบก็พร้อมสู้ครับไม่กลัวเหมือนกันฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นทัศนคติที่ดี ขณะที่คอสตาซิมิการ์ดแน่นอนครับว่าในตำแหน่งแบ็กซ้ายเรากำลังจะเซ็น มิลอสเคอร์เคสอาจจะสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้าอาจจะเลื่อนอีกแล้วแน่นอนเพื่อนๆก็อาจจะรู้สึกเบื่อๆแต่เอาเป็นว่า คิดว่าไม่น่าพลาดแต่อาจจะเลื่อนออกไปอีก ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ จะเป็นซิมิการ์ด ได้อยู่ต่อหรือจะเป็นล็อบโบได้อยู่ต่อเพราะตอนนี้ล็อบโบก็มีข่าวกับแอตมาดริดเนาะ ล็อบโบซิมิการ์ดเนี่ยไปให้สัมภาษณ์นะครับกับทางสื่อที่เพื่อนๆเห็นนี้ครับ Sport 24 เป็นสื่อในประเทศกรีซครับเวอร์ชั่นของกรีซนะแปลจากภาษากรีซมาเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็แปลจากภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทยอีกทีนึงแล้วก็ ซิมิการ์ดบอกว่า แน่นอนเรื่องโอกาสลงเล่นที่มากขึ้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติย้ายและได้โอกาสลงเล่นมากขึ้นมันก็น่าสนใจแต่สำหรับผมการได้เล่นทุกรายการสัก 27 ถึง 29 นัดทุกปีกับลิเวอร์พูล มันดีกว่าการไปเล่น 40 กว่านัด 50 นัดกับทีมอื่นลีกอื่นดังนั้นการที่ผมอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยผมก็ถือว่าอยู่บนบรอดเวย์ของฟุตบอลแล้วเขาใช้คำนี้ Broadway of football อ่ะ เหมือนกับว่าอยู่บนเส้นทางของฟุตบอลระดับสูงแล้วได้เล่นสัก 20-30 นัด ในทุกรายการก็โอเคแล้วไม่จำเป็นต้องตัวจริงทุกนัดก็ได้สำรองผสมบ้างตัวจริงผสมบ้างผมโอเคแล้ว ดังนั้นเนี่ย ซิมิการ์ดพูดแบบนี้ก็คือค่อนข้างยังมีความสุขกับลิเวอร์พูลนะ ขายไม่ได้ก็อยู่ต่อ แต่ลิเวอร์พูลก็คงไม่เก็บกองหลังแบ็กซ้ายไว้3คนน่ะ คงต้องขาย1ถ้าขายล็อบโบก็อาจจะต้องเก็บซิมิการ์ดถ้าขายซิมิการ์ดก็อาจจะต้องเก็บล็อบโบหรือถ้าขายคู่ก็ต้องซื้อคนมาเป็น backup ต่อจากมิลอสเคอร์เคสด้วยนะฮะ แต่ผมกำลังนึกถึงในแง่นี้ครับว่า ซิมิการ์ดเนี่ยมีฟอเรสสนใจแต่ก็ยังไม่ติดต่อเข้ามาแบบรูปธรรม ในขณะที่ ล็อบโบ ก็แอตมาดริดก็ยังไม่ได้ติดต่อล็อบโบแบบเป็นรูปธรรมนะแต่แอตมาดริดสนใจจริง ก็คือถ้ามันเป็นล็อบโบย้ายล่ะ แล้วเราต้องเก็บซิมิการ์ดไว้ซิมิการ์ดเป็น backup ของ เคอร์เคสเนี่ยเพื่อนๆคิดว่ายังไงก็ลองแสดงความเห็นเข้ามาหน่อยว่าไว้ใจได้หรือเปล่านะครับ ส่วน วิเซสลาจารอสนะครับก็ตามคาดเลยครับว่าไปตรวจร่างกายสัปดาห์นี้วันจันทร์อังคารแล้วก็วันพุธครับ เปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของอาแจกอย่างเป็นทางการด้วยสัญญายืมตัว1ซีซั่นใส่เสื้อเบอร์1ด้วยนะครับนะก็เปิดตัวเรียบร้อยแล้วเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วก็ขอให้การยืมตัว1ปีจากนี้ที่อาแจ็กซ์ มีแต่ สิ่งดีๆเกิดขึ้นขอให้ไปโชว์ฟอร์มดีๆครับแล้วก็ปีหน้ากลับมาว่ากันใหม่นะครับสำหรับจารอสนะครับ ส่วนนูนเยสกับทางนาโปลีฮะ ก็ยังไม่ได้มีอัปเดตอะไรมากมายแต่ ทางด้านจาลูก้าดีมาซิโอนะครับสายข่าวคนดังของอิตาเลียนเนี่ย confirm ว่า ทางด้านนาโปลียังคงเจรจากับดาวินนูนเยส continue ก็คือ เจรจาแบบ ต่อเนื่องนั่นเอง การพูดคุยยังดำเนินการต่อไปนะฮะยัง คือมันทำให้เราเห็นความคืบหน้าคือไม่ได้คืบหน้าถึงขั้นจบแต่คืบหน้าก็คือยังคุยกันอย่างต่อเนื่อง นะครับ อ่ะก่อนจะไปเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอีกเจ้าหนึ่งก่อนนะครับสำหรับพรีเมียมคราฟต์พิซซ่านิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมหานครมีหลากหลายสาขาต่างจังหวัดมี3สาขาโทรสั่ง Delivery 021054555 การันตีความอร่อยนะครับฝากพรีเมียมคราฟต์พิซซ่าด้วยนะครับ อ่ะมาดูกันที่อเล็กซานเดอร์อิซักนะครับ ก็มีรายงานนะครับจากทาง Give Me Sport นะนี่ โดยนักข่าวที่ชื่อว่านี่ฮะ เบนเจคอบนักข่าวสายกลางรวมไปถึงแดนนี่รัชนะครับช่วยกันเขียนให้ข้อมูล เขายืนยันนะครับว่า ลิเวอร์พูลเนี่ย ยังเหมือนมีความหวังลึกๆและมองเห็นถึงโอกาสเล็กๆที่นิวคาสเซิลอาจจะยอมเจรจาด้วย ในท้ายที่สุด เขาบอกลิเวอร์พูลยังไม่หมดความหวังครับแล้วก็ไม่ยอมแพ้ในการไล่ล่าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักครับเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอก้อนโต100ล้านปอนด์บวกกับอันนี้คือเงินต้นนะฮะบวกกับ add-on ที่คาดว่าน่าจะสูงกว่าฟลอเรนเวียสซึ่ง ฟลอเรนเวียตอ่ะคิดเป็นเงินปอนด์เลยนะเราจะไม่พูดถึงสกุลเงินยูโร100 ล้านปอนด์บวกกับอีก16 ล้านซึ่งเป็น add-on ก็คือ116 ล้านปอนด์ใช่ไหม คืออีซักเนี่ยถ้าจะยื่นจริงๆมันต้องสูงกว่าฟลอเรนเวียตอยู่แล้ว นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าอีซักเนี่ยเป็น dream target เลยเป็นเป้าหมายในฝันของลิเวอร์พูลเลยลิเวอร์พูลกำลังพยายามหาทางคุยกับนิวคาสเซิลอยู่และพยายามเสาะหาอยู่ว่านิวคาสเซิลเนี่ย จะเปิดโอกาสสักหน่อยไหมในการขายนักเตะซึ่งการคุยสัญญาก็ยังไม่คืบแต่ว่าสัญญายังเหลือเยอะไงสัญญายังเหลือ3 ปีถ้าฝั่งนู้นพร้อมเจรจาขายเมื่อไหร่ ลิเวอร์พูลก็พร้อมเข้าไปคุยด้วยแต่คาดว่าฝั่งนู้นเนี่ยต้องการ150 ล้านปอนด์ เพื่อนๆครับ150 ล้านปอนด์ไม่ใช่ยูโรนะครับ150 ล้านปอนด์ถ้าคิดเป็นเงินยูโรคือ170 ล้านยูโรเลยนะครับ175 ล้านยูโรเลย ลิเวอร์พูลพร้อมปล่อยนูนเยสครับเขาก็บอกเนี่ยทำเงินแล้วก็เอาไปซื้อกองหน้าใหม่ถ้าอีซักไปไม่ถึง เอื้อมไม่ถึงหรือทางฝั่งนู้นเขาไม่ขายก็มีเป้าหมายรองๆลงมาเป็นเอกิติเก้เป็นเชสโก้เป็นชูอาเปโดอะไรพวกนี้ ไม่ใช่แค่เบนเจคอบของกิมมี่สปอร์ตอย่างเดียวมีเดอะสแตนดาร์ดก็รายงานถึง แม้ว่าสื่อพวกนี้ที่ผมพูดมานะจะยังไม่ใช่สื่อระดับท็อปแต่ก็เริ่มมีสื่อพูดถึงไง เดอะสแตนดาร์ดเป็นสื่อในลอนดอนนะครับก็บอกว่าเนี่ย ลิเวอร์พูลวางอเล็กซานเดอร์อิซักเป็นดีลในฝันแต่ผมกำลังมองว่าทางลอนดอนอีฟนิ่งสแตนดาร์ดเนี่ยก็เอาจากเบนเจคอบมารายงานนี่แหละ เป็นเนื้อหาเดียวกันผมคิดว่าแบบนั้นนะ นะครับก็ รอติดตามดูครับผมก็ยังรู้สึกว่าดีลนี้ยาก ในแง่ที่นิวคาสเซิลเป็นทีมที่เจรจาด้วยโคตรยากและถ้านิวคาสเซิลแข็งกร้าวนะไม่ยอมเปิดโอกาสนะก็ยิ่งยาก หรือต่อให้เปิดโอกาสกับราคา150ล้านผมก็ยังตั้งข้อสงสัยว่าเราซื้อเวียตในราคาแพงขนาดนี้เราจะยังซื้ออีซักในราคาที่แพงกว่าเวียตได้อีกไหม มันยังมีคำถามมากมายในหัวผมมากครับแต่เอาเป็นว่า โลกของฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ติดตามอัปเดตแล้วกันว่าในอนาคตจะมีสื่อกระแสหลักรายงานเพิ่มเติมไหม คือเราไม่ต้องตั้งข้อสงสัยหรอกครับ เชื่อได้เลยว่าลิเวอร์พูลชอบอีซักแน่ แต่มันยากไงครับมันยาก ส่วนอูโก้เอกิติเก้ราคา100ล้านยูโรหรือ85ล้านปอนด์เนี่ย ทางด้านออนสตีนไปจัดรายการพอดแคสต์บอกว่ามันเป็นราคาที่ทางนู้นตั้งเอาไว้มันรู้อยู่แล้วว่าสูงเกินไปทางทีมในอังกฤษที่สนใจกันเนี่ย จะแมนยูจะเชลซีจะลิเวอร์พูลนี่เชื่อว่าในท้ายที่สุดเดี๋ยวเจรจาไปเรื่อยๆจะได้ค่าตัวที่ต่ำกว่า100ล้านยูโรหรือต่ำกว่า85ล้านปอนด์ เชื่อว่าจะจบในราคาที่ต่ำกว่าได้ถ้ามีใครเอาจริงเอาจังกับทางแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ อูโก้เอกิติเก้เนี่ยผมเกริ่นไว้ก่อนนะถ้าวันหนึ่ง มันสำเร็จเสร็จสิ้น หรือสมมุติมันเป็นเป้าหมายที่แท้จริงหรือมันเป็นเป้าหมายที่เราเห็นว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลเอาจริงอะวันไหนก็ตามถ้าลิเวอร์พูลเอาจริงแล้วก็ได้ตัวเมื่อไหร่หรือใกล้ได้ตัวอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ฟังแน่ๆผมไปเจอข้อมูลชุดหนึ่งที่เนี่ยเปิดให้ดูแค่นี้ก่อนแล้วกันเอาแบบสั้นๆเลยว่า มันเป็นนักเตะที่ครบเครื่องครับ การยิง22ประตูกับ11แอสซิสต์ในซีซั่นที่แล้วอ่ะ มันคือนักเตะที่เล่นได้ครบเครื่องครับทั้งจ่ายทั้งยิงได้ แม้ว่าจะมีเรื่องของ stat XG ที่ติดลบ แต่ มันยังไม่ใช่จุดที่ เฮ้ยเราจะต้องไปกังวลเรื่องนั้นทั้งหมด เอาเป็นว่าผมยังไม่อยากพูดตอนนี้ให้เปลืองเวลา เพราะว่าถ้าไม่มาสุดท้ายเราไม่ได้จบกับอูโก้กิติเก้มันก็จะเป็นการ เปลืองเวลาแต่ถ้าวันหนึ่งเราได้หรือใกล้เคียงที่จะได้จริงๆเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์เอาข้อมูลชุดนี้มาวิเคราะห์ให้ฟังเพิ่มเติมด้วยนะครับ ส่วนโกเมสครับมีข่าวจากการ์เดียนครับเดอะการ์เดียน gossip ของเดอะการ์เดียนจริงๆเดอะการ์เดียนเป็นสื่อน้ำดีนะแต่มันจะเป็นคอลัมน์รวมตลาดของเขาอ่ะ เขาบอกว่าโกเมสเนี่ยมี9ทีมใน9ทีมสนใจอ่ะ มีซันเดอร์แลนด์น้องใหม่นะฮะมีนิวคาสเซิลมีแอสตันวิลล่ามีเอฟเวอร์ตันมีเวสต์แฮมมีลีดยูไนเต็ดมีเบอร์ลี่ ผมไม่รู้ว่านับได้9ไหมน่าจะรวมต่างแดนด้วย สนใจกัน9ทีม ซึ่งลิเวอร์พูลตั้งมูลค่าเอาไว้เบื้องต้นไม่ต่ำกว่า30ล้านปอนด์สำหรับนักเตะวัย28ปีคนนี้ ก็ต้องดูว่าจะมีใครขยับคืบหน้า ขยับแบบที่เป็นจริงเป็นจังในอนาคตไหมสำหรับโกเมสนะครับ ส่วนเคอร์ติสโจนครับอย่างที่ผมเคยพูดแล้วเขาซี้กับกอร์ดอนมากๆนะคือเวียตเนี่ย ไปพักร้อนใช่ไหมพักร้อนเที่ยวกับใคร พักร้อนเที่ยวกับฟิมปงใช่ไหม แต่ไอ้เจ้า โจนเนี่ยเที่ยวกับกอร์ดอนครับเห็นไหม อยู่ที่ไหนสักที่ล่ะไม่รู้ล่ะ แต่อยู่กับกอร์ดอนครับ อันนี้ทำชี้ให้เห็นว่าคู่นี้เขาซี้กัน มากๆด้วยนะฮะ นี่แล้วเขาก็มีเพื่อนของเขาอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะ อ่ะ ส่วนนิโก้วิลเลียมส์ ดูทรงแล้วน่าจะเสร็จบาซ่าดูจริงจังกับนิโก้วิลเลียมส์มากๆในตอนนี้ แม้ว่าจะยังไม่เสร็จสิ้นนะแต่เอางี้บาซ่าเป็นเต็งแล้วกัน ซึ่งถ้าบาซ่าจบกับนิโก้วิลเลียมได้บาซ่าเขาก็คงไม่เอาดีอาร์ตเอาแล้วใครที่อยากให้เราเก็บดีอาร์ตไว้ก็ตอนนี้เป็นทิศทางบวกนะที่ว่าดีอาร์ตเราอาจจะไม่เสียในซัมเมอร์นี้ แต่กักโป อาจต้องลุ้นเพิ่มนิดๆเพราะว่า ทางด้านฝั่งบาเยิร์นเนี่ยเขาอยากได้นิโก้วิลเลียมเหมือนกันแต่บาเยิร์นเหมือนแพ้ไงแพ้ในดีลนี้บาเยิร์นก็เลยต้อง มองหาเป้าหมายรายอื่นต่อไปชื่อของมิโตมะเลอากักโปพวกเนี้ย ยังอยู่ใน list รายชื่อที่ บาเยิร์นเขายังต้องการนะครับ แต่ผมก็ยังเชื่อว่า ไม่ง่ายที่บาเยิร์นจะมาคุยกักโปกับลิเวอร์พูลง่ายๆลิเวอร์พูลโกงราคาสูงแน่และกักโปแล้วก็ บาเยิร์นไม่น่าจ่ายราคาสูงๆนั้นแน่ผมเดาได้เลยนะบาเยิร์นน่าจะไป ผมขอเดาแล้วกันนะบาเยิร์นจะไปจบกับปีกคนอื่นที่ไม่ใช่กักโป ลิเวอร์พูลไม่มีทางขายกักโปในราคาถูกๆแน่ซึ่งพอขายแพงๆปุ๊บ บาเยิร์นเขาก็จะไปหาตัวเลือกอื่นที่มันถูกกว่านั้น นะครับ ผมพูดง่ายๆอย่างนี้ขนาดดีอาร์ยังตั้งไว้อายุ 28 เรายังตั้งไว้ 80 ล้านยูโร ถ้าเป็นกักโปที่อายุน้อยกว่า 2 ปี แล้วก็เป็นคนฮอลแลนด์แล้วก็กักอาร์เนอร์ชอบ มันก็ต้องไม่ต่ำกว่า 80 ซึ่ง 80ผมว่าเขาไม่จ่าย คิดว่าอย่างนั้นนะ ส่วนหมวกช่องโคตรแอ็คครับยังซื้อกันได้นะครับจะปิด pre-order ราวๆวันที่ 20 มิถุนายนนี้นะจะเปิด pre-order นะก็คือพรุ่งนี้นั่นแหละพรุ่งนี้คือวันสุดท้ายนะ ก็คร่าวๆนะครับก็รุ่น Ours. 20 Again นะครับก็แปลเป็นไทยก็คือแชมป์เป็นของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากรถบัสฉลองแชมป์ล่าสุดของลิเวอร์พูลเนี่ยแล้วก็เนื้อผ้าเนี่ยพวกผมก็เลือกกันเป็นเนื้อผ้าไฮดราป้องกันแดดกันน้ำได้ครับเวลาฝนตกสามารถกันน้ำได้ด้วยหมวกมันก็จะไม่ได้เปียกทะลุซึมนะครับอันนี้ก็เป็นแง่ข้อดีนะครับ ตาโลโก้ AD ก็มาจากแอคเดียนะครับชื่อผมกับชื่อเมียผมนะครับก็สามารถมาสั่งซื้อได้นะครับ390 บาทรวมส่งราคา390 บาทรวมส่งนะครับมาอุดหนุนสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้นะครับสแกน QR Code แอดไลน์ตัวนี้เพื่อสั่งซื้อได้นะครับหรือลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ตรง description video หรือตรงคอมเมนต์ก็สามารถคลิกเข้าไปแล้วก็ไปแอดไลน์สั่งซื้อได้เช่นกันนะครับ นะตอนนี้ประมาณ100ใบแล้วนะครับขอบคุณนะครับก็มาอุดหนุนกัน เพิ่มเติมได้นะครับสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้นะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กด Subscribe กดกระดิ่งได้นะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆกดสมัครสมาชิก สนับสนุนได้อีกช่องทางก็เป็นการสมัครสมาชิกได้ครับหรือ Donate Super Chat Super Sticker ก็ได้วันนี้หมดเวลาขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนและพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ